สวัสดีครับ แฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สู่คน มื้อนี้หากินทั้งสูงครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ขึ้นต้นทุเรียนครับพี่น้องพุ่นนะ มื้อนี้ขึ้นต้นทุเรียน โอ้ มาเบิ่งกันนี่พี่น้องมาเบิ่งผมตอนแรกผมนึกว่าอัน เพิ่นเป็นเชื้อรานะมาเบิ่งใกล้ๆมันแล้วบ่แม่นครับพี่น้อง มีทิ้งหลักฐานอีกต่างหาก เจาะกินใส่ <laughs> หนอนเจาะกินใส่พี่น้องเอ้ยเอ็ดอะไรบาทที่นี่ หาแนวมาอันนี้ ใส่ตัว เอาหยังนอมาใส่เนาะฮึ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้อง ลูกพี่เพิ่นมากิน เจาะกินแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิหาแนวมาอุดหูเพิ่นอยู่ เออนี่แหละพี่น้องอันนี้คือตัวการเลยเด้ครับนี่ พวกอันพี่น้องเพิ่นผู้ปลูกโดนๆนี่เพิ่นรู้ดีครับแม่งตัวนี้หั่น เจาะกินดีคักอืม เฮามือใหม่บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวมาอุดหูเพิ่นซะเออ สิเป็นหยังก็ได้หามาอุดให้เพิ่น อันนี้ ที่แรกผมนึกว่าเป็นนั่นน่ะแหม ที่แรกผมนึกว่าเป็นเชื้อราพี่น้องเพราะว่าเวลาผมขึ้นน้ำปุ๊บนี่เพิ่นสิ ไอ้น้ำไหลออกมานะผมก็สังเกตหลายมื้อแล้วเป็นอาทิตย์แล้วผมเบิ่งอยู่นี่ ผมก็บ่ได้สังบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งจักเทื่อมื้อนี้ว่างๆยามมื้อเช้าๆก็เลย ขึ้นมาเบิ่งครับเนี่ยก็เลยเห็นเห็นฮอดขวยไหม <laughs> โอ้มากินฮอดต้นมันสิแซ่บบ่พุ่นน่ะเบิ่งหลักฐานเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หลักฐาน อันนี้ก็ขี้เพิ่นได้ <laughs> พุ่นน่ะหลักฐานพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> เอาก็อย่ามัน เดี๋ยวมันก็หาย ว่าสิเอาเสื้อได้บ่มันแย่หูเพิ่นมันสิเอาหยังมาใส่ก็ดี มันเป็นแมงเนาะพี่น้องเนาะต้องเอา แนวที่แมงบ่มักแล้วมาใส่ผมว่านี่ เดี๋ยวผมสิลองเอาอัน เสื้อใดมาพ่นเพิ่นเบิ่งอยู่มื้อแลง แต่ต้นนี้บ่เคยเป็นหยังเดะครับฮักก็เป็นทีเดียวนี่ล่ะนี่เป็นแมงจอหั่นล่ะ โอ้หันจอหลายๆก็สิมันก็สิมับคือกันเด้นี่ผมว่านี่พี่น้องเอ้ย ก็อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดเกษตรนี่ เฮ็ดเกษตรนี่มีปัญหา ทุกอย่างครับพี่น้องเฮ็ดยาก บ่ว่าจะเป็นเฮ็ดข้าวเฮ็ดต้นไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับปัญหามีเบิดทุกอย่างครับพี่น้องแต่ว่าเฮาสิแก้แบบใด แต่สิ่งที่แก้ผมก็อยากเว้าพี่สู่พี่สู่น้องฟังคือแก้จาก เบาไปหาหนักผมเคยเว้าในคลิปนึงแล้วครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดเฮาใส่หนักไปหาเบาเดี๋ยวโอ้ยมันสิยาก <laughs> ไผบ่เคยเฮ็ดแล้วหนักไปหาเบาเด้อ ผู้ลางคนก็ใส่หนักเลยก็อยู่กับหม่องกันแล้วแต่ว่าถ้ามันบ่อยู่มามันดื้อยาบัดเบิ่งเอาบาดนี่ โอ้ยปานนั้น อ่า นั่นนั่นก็ เขาเอิ้นหยังก็ติดปีกอะเนาะ <laughs> ครับไปปานโจรได้อาวุธก็ได้เอาโอ้ยคันโจรได้อาวุธแล้วเบิ่งเอาบาดนี่พี่น้องเอ้ย นี่คือกันแหละอันนี้ถ้าเพิ่นดื้อยาแล้วก็เบิ่งเอาแม่งไปทั่วทีปแล้วบาดนี้ ผมเลยโอ้ย จะเป็นเฮ็ดยากเด้อมักทุเรียนนี่แต่ว่าก็ถ้าเฮาเข้าใจแล้ว ยากของผมบ่แม่นว่าปลูกยากเด้ยากแบบ อ่าแมงมักกินครับยามแมงจีนูนก็แมงจีนูนเนาะ ยามหนอนเจาะก็หนอนเจาะเออเพิ่นละเป็นคู่แนวเอาโลด เอาครับพี่น้องคลิปนี้ เว้าสู่การฟังซื่อๆบ่มีหยังมากมายครับกะซุนี้ก็ระมัดระวังหนอนเจาะกอมาแล้วที่สวนผมเห็นแล้วครับพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อสวัสดีครับ